รู้จักสรีกัญชัย หนึ่งในเครื่องราชตะกรุตภัณฑ์ของล้านนา สรีกัญชัย คำนี้เขียนตามอักษรธรรมล้านนา ออกเสียงว่าสรีกันใจ บางแห่งใช้สรีกัญชัยก็มี หมายถึงดาบวิเศษของพระโพธิสัตว์ ปัจจุบันเป็นที่รู้จักกันในนามของดาบศักดิ์สิทธิ์ ที่ครูบาอาจารย์พระเถระสังฆเจ้า ได้เมตตาสร้างไว้ เป็นเครื่องรางทรงพุทธานุภาพ ปกป้องคุ้มครองบรรดาลูกศิษย์ลูกหา ที่ได้มีไว้สักการะบูชา กล่าวได้ว่าเป็นที่สุดแห่งศาสตร์พระเวทล้านนา เป็นวิชาชั้นสูงของภาคเหนือก็ว่าได้ ดาบชื่อนี้เป็นหนึ่งในห้าของเครื่องราชกุฏภัณฑ์ล้านนา มีรูปร่างต่างกันออกไป เช่น เป็นดาบยาวาก็มี เป็นดั่งมีดน้อยก็มีหรือมีด้ามยาวอย่างง้าว ที่ใช้เป็นเครื่องประดับยศพระพุทธรูป ปักเรียงกับและแอบางศูนย์ ทั้งหมดต่างเรียกขานว่าดาบสรีกัญชัย และหากจะเทียบศักดิ์แห่งดาบนี้ คงทำนองเดียวกันกับพระแสงขันชัยศรีของภาคกลาง รูปแบบดาบโดยละเอียดเป็นอย่างไร เนื้อเหล็กเป็นอย่างไร ในเอกสารล้านนาไม่ได้ระบุไว้ รู้แต่ว่าเป็นของวิเศษคู่บุญกับพระโพธิสัตว์ หากจะพูดถึงที่มาที่ไปของดาบสรีกัญชัย คงต้องย้อนไปถึงตำนานความเชื่อโบราณกาลที่เล่าสืบทอดกันมาว่าพญาอินทร์หรือพระอินทร์หรือท้าวสักกะเทวราชได้มีบัญชาให้พระเวสสุกรรมเทวบุตร ซึ่งเป็นเทพผู้เชี่ยวชาญงานช่างของสวรรค์ ลงมาตีพระขันถวายพระเกศมาลา ตามตำนานเล่าว่าพระเวสสุกรรมเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญในงานช่าง ประกอบกับมีกฤษฎาภินิหารพอตัว การตีดาบจึงไม่ใช่ธรรมดา ต้องใช้เหล็กถึงสี่หาบ นำมาผ่านพิธีกรรมการเผา ตีไล่เนื้อเหล็ก และใช้ว่านยาซัด จนเหลือเป็นพระขันเนื้อบริสุทธิ์เพียงเล่มเดียวมาถวายพระเกศมาลา ด้วยความไม่รู้ถึงพิธีกรรมที่พระเวสสุกรรมได้ตั้งอกตั้งใจทำพระขันวิเศษเล่มนี้ เมื่อพระเกศมาลาเห็นดาบเล่มเดียว ก็พาให้คิดว่าพระเวสสุกรรมมีจิตคิดไม่ซื่อ ช่อฉนเอาเนื้อเหล็กไปถึงสี่หาบ แต่นำพระขันเล่มเดียวมาถวาย ก็เลยออกปากต่อว่าพระสุเวสกรรม แม้พระเวสสุกรรมไม่ได้พูดตอบโต้อย่างไร แต่ก็บังเกิดความน้อยใจ ลุกขึ้นลากพระขันเล่มนั้นไปบนท้องพระโรง เกิดเป็นอัศจรรย์ คมพระขันนั้นกล้านัก ผ่าท้องพระโรงแยกออกเป็นสองซีกในทันที จากนั้นเวสสุกรรมก็โยนพระขันเล่มนั้นทิ้งลงไปในทะเลสาบ ดาบสรีกัญชัยจึงจมอยู่ใต้ทะเลสาบตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ตำนานต่อมาจากนี้ค่อนข้างที่สับสนและหลายกระแสตามแต่ว่าผู้รจนาไว้เป็นชนชาติใดบางก็ว่าพระอินทร์ใช้อิทธิฤทธิ์เรียกเอาดาบสรีกัญชัยขึ้นมามอบให้กับเจ้าเมืองผู้มีบุญญาธิการพระองค์หนึ่งซึ่งพระองค์ก็ได้ใช้เป็นอาวุธคู่พระวรกายจนสามารถรวบรวมผู้คนตั้งตนเป็นอาณาจักรขึ้นมาอาณาจักรที่ว่านี้จะเป็นล้านนาล้านช้างจะเป็นชนชาติขอมมอญพม่าก็สุดจะเดาได้และเมื่อกล่าวถึงดาบสรีกัญชัยในอดีตที่โด่งดังที่สุดได้รับความนิยมและเป็นที่รู้จักแพร่หลายไปทั่วประเทศเห็นจะไม่มีเกินดาบสรีกัญชัยของหลวงปู่ครูบาขันแก้ววัดสันพระเจ้าแดงจังหวัดลำพูนด้วยความเชื่อว่าท่านครูบาขันแก้วและครูบาชุ่มโพธิโกวัดชัยมงคลวงเล็บวังมุ้ยได้รับสืบทอดวิชาการสร้างดาบสรีกัญชัยจากครูบาเจ้าศิลธรรมหรือครูบาศรีวิชัยซึ่งเป็นที่เล่าลือกันในอดีตว่าครูบาเจ้าศรีวิชัยได้รับดาบทองคำจากพระอินทร์จนเป็นเหตุให้มีผู้กล่าวอ้างว่าครูบาเจ้าศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาไทยมีดาบสรีกัญชัยฝักทองคำตกลงมาจากสวรรค์สู่แท่นบูชาใช้เป็นอุบายเกลี้ยกล่อมซ่องสุมผู้คนคิดแข็งข้อต่อบ้านเมืองเรื่องนี้เลยกลายเป็นหนึ่งในหลายๆเรื่องของข้อกล่าวหาของท่านที่ทำให้ครูบาเจ้าศีลธรรมหรือครูบาศรีวิชัยต้องอธิกรณ์ถูกไต่สวนซึ่งสุดท้ายครูบาเจ้าศีลธรรมก็สามารถยืนยันในความบริสุทธิ์ของท่านต่อสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสสมเด็จพระสังฆราชเจ้าได้สำหรับภาคเหนือเมืองล้านนานั้นก็มีเกจิอาจารย์ที่โด่งดังมากในอดีตที่ได้สร้างดาบสรีกัญชัยด้วยความเชื่อว่าเป็นดาบที่ใช้ลบล้างอาถรรพ์คุณผีคุณคนได้ฉมังนักแต่ไม่ได้สร้างไว้ในรูปแบบของทรงดาบแต่ใช้การลงอักขระเลขยันต์เป็นรูปดาบบนแผ่นทองแดงแทนการลงบนตัวดาบจริงๆทั้งนี้อาจเป็นด้วยว่าการหาวัสดุมาทำดาบนั้นเป็นเรื่องค่อนข้างยุ่งยากแต่ถึงแม้ว่าจะเป็นการลงอักขระบนแผ่นทองแดงหรือแม้กระทั่งผ้าผืนยันก็มีคุณวิเศษไม่ด้อยไปกว่ากันซึ่งตะกรุดยันดาบสรีกัญชัยที่สร้างโดยครูบาขันแก้ววัดสันพระเจ้าแดงและครูบาชุ่มโพธิโกวัดวังมุ้ยก็มีความโด่งดังและปัจจุบันก็เป็นสิ่งที่หายากอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากแฟนเพจ เฟซบุ๊ก เรื่องเล่าล้านนา